งพอนะคะ แอด แอดดาว แอดดาวจะอยู่กับ เอฟ ซี แค่หนึ่งชั่วโมงพอนะคะ เดี๋ยวเวลาแอด แอดดาวจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ จะเปลี่ยนชื่อช่องอ่ะคิดคิดอยู่ไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีนะคะ เพราะว่าทางทาง ป้าอยู่เขาแนะนำให้เปลี่ยนชื่อช่องอ่ะ ให้มันเข้ากับ เข้าบรรยากาศกับงานของเราอ่ะ อืม แล้วก็มันมันมีอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ คล้ายๆแบบ ทานไหมคะไม่ให้อ่ะ ทานเลยค่ะ กุนเชียงอร่อยนะคะ หมูล้วนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อืมอืม อาหารไม่ต้องเยอะนะทานแบบ ทานพอแบบ พออิ่มท้องพอพอพอรู้สึกว่าหิวอิ่มพออย่าทานที่ให้ให้นี่คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ทานอาหารเยอะมากนะคะแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะ แต่มันอ้วนมากอะตอนนี้อ้วนมากเลยค่ะ ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ ปีที่แล้วผอมมานี่เยอะ แต่ปีนี้อ้วนมาก กำลังลดอยู่นะคะ อยู่ในขั้นตอนลดความอ้วนอยู่ จะไปไหนได้ลูกขาเราไปกินข้างล่างเด่นน่ะแม่ให้ไม่กินน่ะ แม่ให้ไม่กินนะจะมากินของแม่น่ะของแม่เนยของแม่หอมเนย กระหน่ำเนยหน่อยนะคะวันนี้ ก็อร่อย น้ำท่วมเป็นไงมั่งก็ไม่รู้เนาะสงสารเนาะ สงสารมากเลยอะ สงสารมากเลยนะคะน้ำท่วม แต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวก็ไปนะคะมันจะผ่านเป็นเป็นจังหวัดจังหวัดเหมือนกับแบบว่า นนทบุรีปทุมธานีอยุธยามันก็ไล่ไปเรื่อยคือมันจะไม่ได้อยู่จังหวัดนี้นานหรอกค่ะจากจาก อะไรนะเชียงรายมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะคะมันจะไม่ได้อยู่นานหรอกมัน มันไม่ได้ท่วมแช่อย่างนั้น เพราะมันคือน้ำป่า ไม่เหมือน ข้าวหน่อยนะคะ ปลาก็ค่อยๆแอบตักกินเพราะว่า ให้เขาเห็นไม่ได้ เดี๋ยวเขากรี๊ด ทานให้เขาเห็นไม่ได้เดี๋ยวเขากรี๊ด <laughs> กรี๊ดเลยสิกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยกรี๊ดเลย <laughs> เดี๋ยวเขากรี๊ดปิด อืม อร่อยไหมคะ ปลาต้องแอบตักมาทีละชิ้นนะ มาคุยกันย้อนหลังนะคะ อืม มันแบบ อืม เดี๋ยวให้ เดี๋ยวแม่ให้หมดแหละ อืม อร่อยนะ อืม ถ้าแม่ดุได้อย่าให้แม่ดุหน่อย ถ้าตักของแล้วชามแม่นะแม่แม่แม่ดุเลยนะ แม่ดุเลยนะ อืม เคยได้ยินคำว่าชิ้นปลามันไหมคะ ปลาที่มัน มันเนี่ยหาชิ้นปลามัน ไม่ให้แมวนะฉันไม่ให้เธอนะ ของฉันนะชิ้นปลามันเนี่ย